ก็ผมอีกแล้วครับช่างบินรถมือสองนะครับก็เรามีนัดกันทุกวันนะเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที หกโมงครึ่งหกโมงเย็นเนี่ย เวลาดีๆแบบนี้เรามีนัดกันนะก็วันนี้พามาดู Toyota Tiger D โฟร์ ดี นะอยู่ข้างหลังผมนะรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มสักนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถไว้ใช้งานอยู่นะรถราคาถูกมาแล้วไปเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆเลยดีกว่าเนาะไปกันแบบด่วนๆครับไปครับ
เนื่องจากการรีวิวรถแต่ละคันไม่ใช่รถของช่างบิน รถแต่ละคันมีเจ้าของที่ต้องการขายให้มารีวิวให้ ราคาแต่ละคันต่อรองกับเจ้าของรถเองได้เลย ก่อนตัดสินใจซื้อควรมาดูรถด้วยตัวเอง ช่างบินรถมือสองจะลงคลิปทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเชิญรับชมคลิปได้เลยครับ
ก็นี่นะครับเป็นรถกระบะ Toyota นะครับคันนี้ก็ ป้ายทะเบียนนะครับผคเจ็ดแปดศูนย์สี่ อ่าสีสีสวยนะคันนี้นะ ฝนตกนะครับช่วงนี้นะเป็น Hilux D โฟร์ ดี นะ อ่าภาษีก็สองพคสองห้าหกหกนะครับ นี่นะครับพคเจ็ดแปดศูนย์สี่นะก็วันจดทะเบียนของเขานะครับก็ วันที่สองพฤษภาคมสองห้าสี่ห้านะนี่ครับสองพคเจ็ดแปดศูนย์สี่ แล้วก็คันนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับดีเซลนะ อ่าหนึ่งร้อยสองแรงม้านะครับ สีน้ำตาลนะครับสีตรงเล่มนะอ่า สีดีด้วยนะครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวเนาะไป เดี๋ยวดูรอบๆคันกันก่อนนะครับแล้วก็ ดูภายในทดลองขับขี่ดูเครื่องยนต์แล้วรายละเอียดราคาตามสเต็ปนะครับ แม็กเดิมๆนะ อืม เดี๋ยวขอดูรอบๆคันก่อนนะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มสักนะคันนี้ อืม พวงมาลัย power แอร์เย็นนะคันนี้ อ่า Hilux Tiger นะครับ ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวนะ นะครับ มีกันชนท้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเปิดดูก่อน สมบูรณ์มากๆนะครับ นี่นะอ่า เดี๋ยวขอดู นี่ครับ D โฟร์ ดี Common Rail สิบหก วาล์วเทอร์โบนะครับ มียางอะไหล่ด้วยหนึ่งเส้นนะครับคันนี้ อ่า สวยอยู่ครับคันนี้ ตามชิดซีนะครับ ดูใต้ท้องสักหน่อย เดี๋ยวขอแอบดูภายในสักหน่อยนะครับ ก็คันนี้ กระจกไฟฟ้านะครับ อืม กระจกไฟฟ้า ภายในนะ อืม ก็ประมาณนี้นะครับภายในนะ ไปเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับแล้วไปลองขับขี่กันดีกว่า ก็ฝั่งคนขับเปิดประตูมานะครับ อ่าเสียงที่คุ้นเคยของ Toyota Tiger นะครับ คล้ายๆกับรถไฟจะมานะ อ่ะ มาดู เอาเกียร์ว่างก่อนเดี๋ยวลอง เกียร์เบรกมือนะครับเบรกมือก็ ใช้ได้นะครับเปิดกุญแจมา ก็เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหกนะครับ อืม เลขไมล์นะครับ โอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับ อ้าว สตาร์ทติดแล้วก็ไฟหน้าปัดนี่ ไม่มีไฟโชว์นะนะครับไฟหน้าปัดนี่ไม่มีอะไรโชว์นะครับ โอ้แอร์เย็นอ่ะ แอร์เย็นเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวดูเช็คเช็คกระจกหน่อยนะครับว่า อ่ากระจก ไฟฟ้าใช้งานได้นะ อ่าใช้งานได้นะครับสองข้างนะ ใช้งานได้ครบนะครับอ่าที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้นะ อ่า ที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้ โอเค รู้เรื่อง ไปเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กันดีกว่า อ่าก็ นี่ครับขับขี่ปกตินะคันนี้นะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยทีเดียว ครับแอร์เย็นมากนะ ได้ยินเสียงแอร์ แอร์เย็นมากอ่า อัตราการเร่งดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ Tiger D4D เนาะ ว่ารอบขึ้นไหมขึ้นนะครับ อืม พวงมาลัยไม่กินซ้ายกินขวา จะลองขับขี่กันแบบ จ๋าๆนะครับไม่มีหมกเม็ดเนาะ ตามสไตล์ช่องช่างบินรถมือสองอยู่แล้วนะครับ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอ หล่มสักนะคันนี้ อืม ใช้งานได้ปกตินะครับ อัตราการเร่งดี พวงมาลัย power เลี้ยวง่ายนะครับ เลี้ยวคล่อง อืม โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องยนต์ ตาม step เนาะ ไปไปเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์ดีกว่า ก็สำหรับคันนี้นะครับ Toyota Tiger นะครับ ก็เป็น ดี โฟร์ ดี นะคันนี้ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มสักนะครับ ก็เจ้าของนะครับเปิดราคาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้นะ เดี๋ยวผมนะครับจะปักเบอร์เจ้าของนะครับ ไว้ที่ชื่อคลิปเหมือนเดิม นะครับ ชื่อคลิปเลยนะสำหรับใครสนใจก็โทรมาต่อรองเอาเนาะก็เดี๋ยวผมนะครับจะไปถ่ายกันอื่นก่อนนะครับ ก็ยังไงกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีนัดกันสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ